สวัสดีค่ะ เราจะไปเก็บแตงกันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาข้ามล่องอ่ะทุกคนเดี๋ยวดูนะ นี่ล่องจะไปได้ไหม อันดากอแม่ดีๆ
ค่ะ
หนีบไปดีๆเด้อสู กลัวตกน้ำทั้งคู่ แล้วเราก็ข้ามมาได้ค่ะทุกคนไปค่ะ ไปดูยายเก็บแตงคันขาลูก ยายเก็บแตง เอาไปกินนะจ๊ะ
ไม่ช่วยเก็บด้วยยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวตกน้ำเก็บไม่หมดเลย
ระวังคัน
อันนี้ นี่ยายจ๋า
สองยายหลานเขาช่วยกันเก็บแตงตอนเช้านะคะ
เออเอาใจ หมวกก็ไม่ใส่อันดา
หาแตงไปกิน
ดราม่าอีก หาว่าผู้ใหญ่ใส่เด็กไม่ใส่หมวกให้
เช้า แม่ก็ไม่ได้ใส่ค่ะ แม่ก็ไม่ได้ใส่จ้ะ
คนนี่จ้องจ้องดราม่า
ดาเห็นลูกแตงไหมน่ะเก็บด้วยลูก
ไหน
มาเดินมา
ไหน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไหนไหน
นั่นน่ะ
ลูกเล็กๆอร่อยดีอันดา เก็บเลย
ไหน
เดินมาสิเดินมาสินี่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 
นี่เหรอ
นี่นี่
อ๋อ
เนี่ยลูกเล็กๆอย่างโอ้ตายตายลูกกูตาย
ได้ได้ได้
เมา เมา เก็บเลยเด็ด
จะคันเด้อเพิ่ง
มีหนามเนี่ยฮะ
เออเด็ดเลยลูก
ไปอาบน้ำเด้อ
เด็ดเลยค่ะ
เออเด็ดยัง
นี่
กูหนาม
นี่เด็ดตรงหัวนี่นี่
เล็กๆนี่อร่อย
นี่
เดี๋ยวลงหัวโอ้ยมันก็มีหนามเหมือนกัน้
เออ โอ ยกลัวกลัวเอาให้ยาย
อันนี้
อันดา
ปลา
ว้า วกลางข้อมือเลย
นอนให้ตะพรดูดิตะพรเนี่ย
วันดูนี่
ตะพรเล็กตะพรนู่น
น้ำมัน ดูนี่
ตะพรนี่ ลืมไง
ไป
แตงหลง
ไปกัน
ไปเถอะเดี๋ยวเก็บให้
แตงหลง
บอเก็บให้แกนั่นแหละ
คานปะลูก
กินยังไงหมดเยอะแยะ
มาจับมือจับมือ
กลัวไหมคะกลัวไหมคะ
ใครกลัวแม่ไม่กลัวหรอกหนูว่ากลัวป่ะนี่นี่ลูกนึง
หนูไม่ ไหนไหน
นู่นนู่น
ว้าว กลัวว่ะกลัวหนามากไหมเด็กนี่หนูหน่อย
มันไม่หน่อยละมันเยอะเลยแหละ
อืม อ่ะ ใส่ถุงยาย
เจ้าพี่
สนุกสนาน
สนุกสนานมากเลย แบบสนุกอะไรขนาดนี้
ระวังจะตกเถอะสนุกอะเดี๋ยวสนุกกว่านี้แล้วตกน้ำอะ
เลยอะไรพี่ตายหนูตกน้ำตายเลยอะ
<laughs> ใส่หมวกกิ้งตกน้ำเลย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย
อันดา
อือ
อันดานี่นี่นี่ข้างบน
อือ น้องดูไหน
ไม่เก็บให้ไม่เก็บ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันมีหนามนะลูกเล็กๆแต่มันหวานมากเลยอ่ะทุกคน
บ้านบ้าน
อ้าวนี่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 
เอาให้อ่ะ เอา
มันเป็นหนามมันเป็นหนาม
ใส่ใจ
เอาใส่ไปเลย ว้าวมีนะ
ทางนี้นี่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 
ไหนไหน
นั่นไง
ครบ
อุ้ยไม่เอาอย่างงั้น
เนี่ยเล็กๆก็เอาเหรอ
เข้าไปทำไมตรงกลาง
นี่นี่
เออเข้ากลางก็เข้าได้นะ
รกสักขนาดนี้
เอาลูกอุ้ยอันนี้สวย
ไม่ได้พาลูกมันไปเดินทาง
อ่ะแม่ ไปลูกไป
ไปตรงไหนคะ
เดินตามยายไปจ้ะ
จะมาเก็บต่อเหรอคะ
ใจจ้ะ
เราเก็บไปอีกอันนึงเหรอ
อือฮึ
เก็บอีกอันนึงเสร็จปุ๊บก็ไปเก็บอันนึง ก็ไปเก็บอันนึงต่อนะ โอเค
ชาวสวนชาวสวน
มานี่มานี่ โอ๊ยโอ๊ย
หนามมาลูก
เอาถ้าอันใหญ่ๆอ่ะจะไม่มีนะ
อืม ถ้าลูกใหญ่ไม่มีหนาม
ถ้ากินเข้าไปแบบ ทางใหญ่ๆเข้าไปเลยตาเหลือกจัง
ตาเหลือกจ้ะ ระวังตกจ้ะ
ค่ะค่ะ
จับอ่ะไป
ยิ่งเดินเร็วกว่านี้ ยิ่งเดินเร็วได้กว่านี้ เราจะข้ามไม่ตัว
ได้เป็นถุงแล้วได้เป็นถุงแล้วทุกคน เอาไปกิน
เออเดี๋ยวจะไปช่วยเก็บเนี่ยดูที่น่ะเหลือเพียบ
อ่อนๆถึงว่าได้น้อยไง
เออ
เก็บไม่หมด
โอ้ยไล่หนูไปเลยนะ
หาแว่นนั่นละมั้ง
นู่นอีกลูกเบ้อเร่อเลยเนาะนะ
ไหน
เครือแล้วนะเออ
โอเคหนูเก็บเอง
เก็บอะไรอยู่ข้างในหนูยายเก็บ
เขาจะเก็บไว้ดีนะ
นู่น
ไม่ยอม
ลุงอยู่ฝั่งนู้นนะคะคนละล่อง ลุงหาไม่เจอเรามาเก็บตามหลังได้อีก
โอ้ย
<laughs> เยอะเลย ได้อย่าเพิ่งไปลูก
หนูหาก่อน
<laughs> อันดาถลายไปหนึ่งดอก ลื่นไปหนึ่งที แน่แน่รอก่อนลูกรอก่อน
เอ๊ะเอ๊ะ
แขนไม่ทันเลย
อันดาอันดาต้องใส่ถุงมือถ้าอันดาจะมาเก็บแตงอ่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่ามือหนูบางไงลูก
ไม่ต้องเลยหนู หนู
โอ้ได้ถุงเบลเลอร์แล้วทุกคน ดารอก่อนรอก่อนหนูข้างบนหัวแม่นะ แล้วมันยังสวยอยู่เลยนะเก็บแล้วเหรอ
แล้ว
อ้าวเหรอ
เขาจะรื้อแล้ว
ทำไมเร็วจัง
แล้วคืออะไรอ่ะ
ไม่มีแล้ว เอาไว้ก็เสียเวลา
เราเอาไปขายได้ไหม <laughs> ลูกน้อยๆเนี่ย
ก็รวม
ฮะ เดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวขี่หลังแม่ แม่ถ่ายแม่ถ่าย เดี๋ยวขี่หลังก่อนลูก
ค่ะ
เราจะข้ามล่องกันนะทุกคน เกาะดีๆโอ้ย ลูกจะไปขึ้นเกาะดีๆนะจ๊ะทุกคน
คอยดูเด้อบัดนี้คนจะตกน้ำอ่ะ
น่าอยู่เฉยๆ
ไปล่องจุดท้ายไปล่องต่อ ไปล่องต่อ
ไปล่องต่อไปอุ้ยล่องต่อไปไม่ไหวแล้วลูกอ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ล่องต่อไปเราก็ปล่อยยายไปคนเดียวแล้วนะคะทุกคนมันรกแล้วนะอันดาเดินเข้าไม่ได้ค่ะนี่ เราก็ไม่ไปแหละ ยายเก็บต่อนะคะทุกคนขอบคุณที่ทุกท่านรับชมและติดตามแม่นิดด้วยนะคะ <laughs> เก็บแตงลูกเล็กๆไว้กินจ้ะทุกคน เนี่ยลูกจ่อยๆอร่อยนะคะหวาน
จิ้มไปจอย
หวานเจี๊ยบๆ
เออลูกใหญ่ได้ไหม
นี่ ไม่เอาลูกใหญ่ไม่เอาค่ะเอาแต่ลูกเล็กๆนี่
ชอบไงลูกเล็ก
ยายก็เช็ดเหมือนเดิมค่ะ
เนี่ยดูเล็ก เล็กอะ
นี่ เราเอาแต่ลูกแบบนี้นะคะไปกิน อร่อย
อืม
อืม
กินแล้ว
หนุนอันดาไปเก็บตรงนู้นลูกหนุนไป อ่ะแม่เอานี่ไปให้
โอ้นี่เหรอ
โอ้ยนั่ง
โอ้ยทับลูกทับแตงแล้วอย่าทับดินั่นน่ะเก็บเลยนะเยอะแยะลูกเล็กๆจ่อยๆนั่นแหละ เก็บเอาไปกินจิ้มน้ำพริก หวานกรอบ อืม
ครูเรียกว่าแตงกวาอะไรนะ
แตงร้านลูก
แตงกวาล้าน
แตงร้านเฉยๆแตงกวาร้าน
มันจะขน
เก็บแตงลูกเล็กไปกินกับน้ำพริกค่ะ
ว้า นี่นะ
ใช่
เก็บใส่กระมังก็ได้
อืม
เออมันเยอะมันเต็มกระมังแล้ว
เนี่ยกระมัง
โอ้ยลูกเล็กจะเอาไปใส่กระมังนี่
ไม่มีใครโทรสั่งเราเลย
อย่าง
อุ้ย นี่ไง
เลือกไปแล้วเต็มกระมัง
อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ อยู่ไหน
นี่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะนี่ไง ใช่ไหม
ผู้เฒ่าเช็ดแตง
ใช่ไหม
เด็กน้อยเลือกแตง
เลือกแต่ว่าจะ